The Voice Presented by True Move H สนับสนุนโดย True Move H 4G 3G Plus และ Wi-Fi ร่วมสนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i เครื่องดื่มโค้ก เหล่าลูกทีมของโค้ชทั้ง 4 ต่างพากันมารอซักซ้อมครั้งสุดท้ายที่ Center Point Studio กับโค้ชและผู้ช่วยโค้ชของพวกเขา เพื่อจะได้ขึ้นเวที battle ด้วยความมั่นใจ
คู่ต่อไปที่จะมาทำการ battle กันนะครับ นั่นก็คือคุณแตงโมครับ และท่านที่จะมา battle กับคุณแตงโมนั่นก็คือคุณติ๊กครับ
เธออยู่ที่ไหน คิดถึงเธอ ชาตินี้ไม่มีสิทธิ์เจอ I don't, I don't, I don't I ain't gonna live young thing alone, but ain't no sunshine when he's gone.
และเพลงที่คุณทั้งสองคนจะต้องมา battle กันนะครับ นั่นก็คือเพลงแตกหัก
อารมณ์เพลงในเรื่องความหมายเพลงเนี่ยคือเหมือนประสบการณ์ตรง คือเรามีประสบการณ์นี้อยู่แล้ว
เพลงที่ได้ก็ตรงมากถนัดมากค่ะ แตกหัก ล็อกมาก ใช้ได้เลย
แตกเป็นแตกแบกเอาไว้ก็หนัก หักเป็นหักไม่ต้องแค่ความรักความผูกพันอันเก่า ก็มันไม่มีประโยชน์
เธอสัญญาก็ไม่เห็นจะทำคำว่าพอก็ไม่เคยจะใช้คงไม่เคยรู้จัก
ครั้งแรกที่ฟังเสียงพี่ตีก็คือพี่ตีเขาเป็นคนมีเสียงเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วก็คือแหบๆเป็นชาวร็อก คือแบบเพลงนี้ค่อนข้างแบบว่าแนวพี่เขา
ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น
ให้มันหักเลยดีกว่า ทั้งที่จะเจ็บก็ยอม
ตอนนี้คือโจทย์มันคือแบบร็อกอะร็อก แต่มีความรู้สึกมันไม่ค่อยออก
ให้ beat ให้มันกระชับขึ้นนะครับ กี้พอไปดึง lay back มันจะเสียความ
มันเสีย
ร็อกไปหน่อย
ได้
ให้มันตายเลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ให้มันหักเลยดีกว่า ทั้งที่จะเจ็บก็ยอม
ผมรู้สึกว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงสนุก แต่เมื่อกี้มันนิ่ง ๆ มัน dead dead ไปหน่อย
มันสามารถเล่น
มันน่าจะทำความสนุกกับเพลงนี้
แบบอะไรอย่างเงี้ย
ได้อีกเยอะเลยล่ะ เต้นได้อะไรได้
เดินเดินแล้วเต้นไปแบบเพลงนี้มันน่าจะ movement
คู่นี้ก็มีความเป็นตัวของตัวเองอยู่ชัดเจนเหมือนกันนะ กล้าแสดงออกมีความมันอยู่ในตัวเอง โดยเฉพาะแตงโมเนี่ยผมเห็นผมรู้สึกว่าเขาเป็นสาวมั่น มาเจอกับติ๊กก็เป็นสาวมั่น เขาก็เป็นคนที่มั่นใจในตัวเขาเอง คู่นี้น่าจะมีอะไรที่สนุกแล้วก็น่าติดตาม
พี่ติ๊กเนี่ยจะเป็นชาวร็อกร็อกมากคือปกติเนี่ยนางจะแบบว่าเสื้อยืดเกงยีนรองเท้าผ้าใบตลอดชีแซ่บมากก็อย่างแตงโมก็แตงโมจะเป็นอย่างเงี้ย เป็นแบบนางมันร้ายชอบร้องเพลงร้ายๆอะไรอย่างงี้
ทุกคนจะได้เห็นพลัง อย่างล้นเหลือ ที่ออมไว้เนี่ยจากตอนเนี้ย ไปเจอกันค่ะ
ถ้านางเอกจะบอกว่า ก็อยากให้เข้าด้วยกันทั้งคู่อะค่ะ แบบว่าหนูก็ไม่อยากเสียพี่ติ๊กไป ถ้านางร้ายฉันต้องเข้าเข้าใจไหมหนูต้องเข้าอ่ะไม่ยอม
ก็อาจจะได้เห็นพี่น้องแตกหักกันก็ได้ <laughs> ล้อเล่น
คนแรกร็อกเกอร์สาวเสียงทรงพลังคุณติ๊กครับ จะมา battle กับสาวมั่นที่มีสไตล์การร้องเพลงที่ไม่เหมือนใครคุณแตงโม เริ่ม battle
แตกเป็นแตกแบกเอาไว้ก็หนัก หักเป็นหักไม่ต้องแค่ความรักความผูกพันอันเก่า ก็มันไม่มีประโยชน์ เธอสัญญาก็ไม่เห็นจะทำคำว่าพอก็ไม่เคยจะใช้ก็ไม่เคยรู้จัก ต้องทนอย่างนี้ก็มากไป ให้มันแตกเลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ให้มันหักเลยดีกว่า ที่จะเจ็บเยอะ เจ็บเป็นเจ็บเจ็บแค่นี้ไม่ตายเพียงเสียดายก็ที่ฉากสุดท้ายมันไม่ซึ้งเท่าไร ไม่เป็นเหมือนใน นิยาย คำร่ำลาจะมีไว้ทำไม คำเสียใจก็ไม่มีความหมายและไม่เห็นต้องบอก ไม่มีคำไหนน่าฟัง ก็ให้มันแตกเลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ให้มันหักเลยดีกว่า ทุกที่จะเจ็บไปเยอ ให้มันแตกเลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ให้มันหักเลยดีกว่า ถึงที่จะเจ็บเงย ให้มันแตกเลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรไม่ฟัง ให้มันหักเลยดีกว่า ถึงที่จะเจ็บก็เยอะ ให้มันหักเลยดีกว่า โอ้โห ถึงที่จะเจ็บเงย ให้มันแตกเลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรไม่ฟัง ให้มันหักเลยดีกว่า ถึงที่จะเจ็บก็เยอะ
โอ้โห เวทีแทบหักนะครับเป็นไงบ้างครับโค้ชก้องครับ
มันมากครับสนุกมากทั้งคู่ ร้องเพลงนี้ได้อย่างออกรสออกชาติมากนะครับมีความ สะใจในการร้องแล้วก็ออกลีลากันเต็มที่สนุกมากครับยอดเยี่ยมครับ
ครับผมขอบคุณครับโค้ชก้องครับ ผมว่าโค้ชคิมกำลังคันปากเลยครับ เชิญครับ
ด้วยน้ำเสียงของทั้งคู่นี่แบบโอ้โหซัดกันเรียกว่าต้องเอามาฟังใหม่ไหมถึงจะทันคือเขาซัดกันได้ เรียกว่า ทัดเทียมกันมากแต่ในเรื่องของ performance หรือการแสดงออกเนี่ย แตงโมนี่เข็ดฟันมากแตงโมหรือมะม่วง คือเขามี นักร้องต้องมีลักษณะของการปลายตาท่าทางที่ดูแบบว่าเนี่ยท่าทางของนางเหมือนเจสซี่เจแต่ร้องเสียงมาเหมือนอาแดงฉันทนากิติยพันธ์ ซึ่งมันเป็นอะไรที่มัน contrast มันขัดแย้งกันมากแต่ว่ามันเข้ากันมากในตัวของแตงโมในขณะที่ติ๊กจะเป็นร็อกสาวแบบตรงๆแล้วก็ในส่วนของ eye contact หรือการร้องคู่เนี่ยการใช้สายตาควบคู่กัน สื่อสารถึงกันและกันเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญแตงโมจะมีแบบ อะไรเงี้ยดิฉันชอบผู้หญิงแบบแนวแบบไม่สำจัง เนี่ยเขาเป็นผู้หญิงแบบไม่สำจังอ่ะให้มันแตกไปเลยแล้วกันหรือไงคะโค้ชก้อง
ก็อย่างที่โค้ชคิมว่าแหละครับ
ขอบคุณครับโค้ชคิมครับ โค้ชโจอี้ครับ
โอ้โหครับผม สู้กันให้มันแตกเลยนะครับไปร้านไหนก็พังนะครับสองคนนี้ เมื่อกี้มันมากเลยนะครับผมต่างคนต่างสไตล์ก็คือมีทั้ง ดุดันดิบๆมีทั้งแบบว่า จิกกัด มีสารพัดอย่างเมื่อกี้ผมเพลินมาก ผมใฝ่ฝันว่าจะมีผู้หญิงมาทะเลาะกันแย่งผมอย่างนี้บ้าง แล้วจะรู้สึกภูมิใจแบบเฮ้ยน้องใจเย็นๆนะใจเย็นๆน้องใจเย็นนะอะไรเฮ้ยมันเมื่อกี้มัน เยี่ยมมากๆครับเยี่ยมมาก
คือน่าจ้างสองคนนี้ไปทวงหนี้ฮะ <laughs> สึกจะแบบควักเร็วเลยอ่ะก็ แสบมากครับต้องใช้คำว่าแสบจริงๆถ้าโชคดีไม่มีแผลมาวันนี้นะครับ เหมือนเอาทิงเจอราดกันไปราดกันมาอย่างเงี้ย ก็สนุกมากคุณแตงโมนี่มีประสบการณ์บนเวทีสูงมากนะครับเห็นแล้วแบบว่า จิกนู่นจิกนี่ผมก็แบบโหอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย <laughs> ซึ่งน้องติ๊กก็ใจสู้ไม่แพ้กันนะครับก็ อย่าติดหนี้กันนะสองคนนี้โอเค
ขอบคุณครับโค้ชแตมครับ เอาละครับโค้ชก้องครับถึงเวลาแล้วนะครับ ต้องเลือกแล้วว่าใครคนหนึ่งจะเข้าไปสู่รอบน็อกเอาท์ครับ
การร้อง ก็ร้องได้ดีทั้งคู่ การ perform ความสนุกสนาน การใส่อารมณ์เข้าไปในเพลงนี้ก็ทำได้ดีทั้งคู่ แต่ว่าวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างในการโชว์บนเวทีแน่นอน มันต้องอยู่ในความพอดี วันนี้ผมรู้สึกว่า
โค้ชก้องจะเลือกใครช่วงหน้า